สวัสดีครับพบกับโอ๊ตศีลพงษ์นะครับในติดสอยห้อยบอลกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ วันเสาร์นะครับมาพรุ่งนี้ก็เปิดฉากแล้วนะสำหรับฟุตบอลโลกนะครับเรื่องของลิขสิทธิ์ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันถ่ายช่องไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าถึงตรงนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนแต่ทรูอ่ะก็คงจะได้ถ่ายแบบเต็มๆแหละนะครับส่วนช่องฟรีทีวีนี่ยังไม่รู้จริงๆนะครับนี่คือ มันหลังๆมันชักจะเป็นแบบนี้บ่อยๆนะก็คือเรียกว่ามารู้กันเอาวันแข่งขันนั่นแหละว่าสุดท้ายแล้วจะมีถ่ายช่องไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวตามกันไปเรื่อยแล้วกันนะครับอ่าไหนๆฟุตบอลโลกก็กำลังจะมาแล้วนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะ มา คุยกันหน่อยนะครับว่าในรอบแรกเนี่ยนะครับมาดูกันนิดนึงนะครับว่าแต่ละกลุ่มเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เอามาสี่กลุ่มก่อนแล้วกันนะครับ A B C D นะครับถ้าลากยาวหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันอีกอีกสี่กลุ่มที่เหลือนะครับวันนี้เอาสี่กลุ่มแรกก่อนนะครับ A B C D นะครับมาลองดูดูกันนิดนึงว่า อ๋อถ้าในมุมมองผมเนี่ยทีมไหนน่าจะได้เข้ารอบนะครับอ่ะไปว่ากันที่กลุ่ม A เลยนะครับ กลุ่ม A ก็มีเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมกาตาร์เอกวาดอร์แล้วก็เซเนกัลนะครับ กลุ่มนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกลุ่มที่ เอ่อไม่ค่อยคุ้นเลยอ่ะนะครับโดยเฉพาะกาตาร์นี่พูดตรงๆดูกาตาร์เตะบอลครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าโอ้โห คือเป็นทีมที่แบบไม่ไม่ค่อยคุ้นจริงๆนะครับอย่างเอกวาดอร์เนี่ยยังได้ดูบ้างนะตอนโคปาอเมริกาอะไรอย่างนี้นะครับเนเธอร์แลนด์นี่ก็จริงๆมีตัว น่าสนใจหลายคนนะครับรวมถึงเซเนกัลด้วยเซเนกัลอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีจากการที่นักเตะพวกเขามาเล่นในยุโรปนะครับแม้ว่าจะน่าเสียดายที่ล่าสุดซาดิโอมาเน่ก็จะไม่ได้เล่นฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับกลุ่มนี้แน่นอนครับถ้าดูตามหน้าเสือมันก็ต้องเป็นเนเธอร์แลนด์นะครับแต่ก็ไม่แน่นะนะครับเนเธอร์แลนด์โอ้ กับเซเนกัลนี่ก็สูสีเหมือนกันนะผมว่านะนะครับไม่ไม่น่าจะกินกันได้แบบง่ายๆอ่ะนะครับและกลุ่มนี้ในใจผมนะเอาจริงในใจผมนะผมว่าระวังกาตาร์ให้ดีนะครับด้วยความที่พวกเขาลงทุนกันไปเยอะนะครับในการจัดฟุตบอลโลกครั้งนี้นัดเปิดสนามนี่ไม่แน่นะมีทีเด็ดหรือเปล่านะครับก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์มีข่าวว่ามีการจ้างเอกวาดอร์แปดคนน่ะนะครับให้แบบ ล้มๆหน่อยนะครับแล้วก็กาตาร์จะชนะ หนึ่งศูนย์ ยิงประตูได้ในครึ่งหลังอะไรก็เป็นตุเป็นตะเลย scenario ผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกนะครับแต่ว่าที่ผมบอกว่าให้ระวังกาตาร์เพราะว่าหนึ่ง คนนะไม่ค่อยเห็นฟอร์มกาตาร์เท่าไหร่ แต่อย่าลืมว่ากาตาร์เนี่ยเขาเก็บตัวกันมาตั้งแต่โหลีกเขาอะไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นมาตั้งแต่กันยายนน่ะนะครับคือหยุดเลยแล้วนักเตะเนี่ยมันก็มาจากไออัลซาร์ซะเยอะใช่ไหมล่ะนะครับเนี่ยเป็นความข้อได้เปรียบสุดๆอุ่นเครื่องมาแบบเต็มพิกัดนะลองไปดู เอ่อแมตช์เตะของกาตาร์เนี่ยเตะมาทียิบแบบเขาเรียกว่าอุ่นมาเต็มเหนียวอะนะครับเพราะฉะนั้นความลงตัวนะครับความลงตัวสภาพความฟิตของนักเตะความเรียกว่าเข้าขากันอะไรต่างๆเนี่ยดูดีกว่าชาติอื่นนะนะครับและอย่าลืมว่ากาตาร์เนี่ยดีกรีเขาก็ระดับในเอเชียเขาก็ไม่ธรรมดานะครับตั้งแต่เขามีไอ Aspire Academy อะไรเนี่ย ผลงานเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเนี้ย ประมาทกาตาร์ไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยคือโดยเฉพาะนัดนัดเปิดสนามเนี่ยผมว่าน่าจะได้เห็นอะไรดีๆจากกาตาร์นี่แหละนะครับเรื่องของการที่รวมทีมกันมานานเนี่ยได้เปรียบได้เปรียบแบบสุดๆเลยคือเราก็เห็นมาแล้วแหละไอ้จากที่เราดูบอลอีซีกงซีเกมดูบอลในอาเซียนเนี่ยเราก็เห็นมาแล้วว่าไอ้ทีมที่มันรวมตัวกันเยอะๆอ่ะเฮ้ยมันได้เปรียบเยอะนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเนี้ยถ้าผมให้ฟันธงนะผม ผมขอเลือกเนเธอร์แลนด์กับกาตาร์เนี่ยเข้ารอบ <laughs> จริงเออนะครับไม่ได้ตลกนะผมว่ากาตาร์มีดีพอที่จะผ่านเอกวาดอร์นะครับแล้วก็เจอกับเซเนกัลเนี่ยผมว่าสูสีนะนะครับสูสีนะครับเจอกับเซเนกัลอ่าเจอกับเนเธอร์แลนด์ผมว่าก็ ถึงจะแพ้ก็อาจจะไม่ขาดอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับแล้วมีสิทธิ์จะยันได้ด้วยนะทำเป็นเล่นไปนะครับกาตาร์เนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันโค้ชก็ทำงานกับเขามาตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จริงๆโค้ชคนนี้นะครับเป็นชาวสเปนเนี่ยทำกับกาตาร์มาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุมชุดใหญ่เนี่ยก็คุมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เรียกว่ารู้ไส้รู้พุงนักเตะกาตาร์กันเป็นอย่างดีอ่ะผมว่าเป็นทีมที่ อันตรายน่ากลัวนะครับแล้วก็มีสิทธิ์จะเข้ารอบได้นะสำหรับกาตาร์นะแม้ว่าชื่อชั้นอาจจะดูด้อยกว่า ทีมอื่นๆก็ตามนะครับก็กลุ่มนี้ผมขอเลือกเนเธอร์แลนด์ก่อนแล้วกันยืนพื้นตัวนักเตะดีกว่าเพื่อนนะครับมีหลุยส์ฟานกาวคุมทัพด้วยนะครับแล้วก็ นักเตะในทีมน่าจับตามองกันหลายคนใช่ไหมแล้วก็อีกทีมนึงผมขอเลือกกาตาร์ นะครับอ่ะทีนี้มาที่กลุ่ม B กลุ่ม B ก็คือกลุ่มอังกฤษอิหร่านสหรัฐอเมริกาใช่ไหมแล้วก็เวลส์กลุ่มเนี้ย อังกฤษเนี่ยผมว่านอนมาแน่นอนนะครับชื่อชั้นนักเตะในทีมดีกว่าชาวบ้านเขาแม้ว่าในเนชั่นลีกฟอร์มอาจจะกระท่อนกระแท่นยังไงก็ตามแต่แต่ว่ามาถึงทัวร์นาเมนต์จริงนะครับเชื่อว่าทีเด็ดที่พวกเขามีเนี่ยมันน่าจะผ่านคู่แข่งได้นะครับก็เลือกอังกฤษเป็นแชมป์กลุ่มไปก่อนนะครับส่วนที่สองเนี่ยเลือกยากเหมือนกันนะนะครับแต่ขอตัดอิหร่านแล้วกันอิหร่านดูแล้วเทียบกับสหรัฐอเมริกาเทียบกับเวลส์ก็ยังไม่ค่อยดีและอิหร่านเวลามาเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายก็ยังไม่ได้มีอะไรประทับใจเท่าไหร่นะครับก็ คิดว่านะในมุมผมนะคิดว่าเป็นสหรัฐอเมริกากับเวลส์เนี่ยมันสูสีมากๆอ่ะนะครับบอกยากจริงว่าว่าใครจะเข้าอเมริกาก็ตัวดีๆเยอะนะครับเนี่ยนำโดยคริสเตียนพูลิซิชใช่ไหมทิมที่เวอาร์จอสซาเจนนะครับเนี่ยหลายๆคนเลยเดเดเยตลินเอ่อเนี่ยพวกเนี้ยนะครับส่วนเวลก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับก็ สูสีสูสีกลุ่มนี้นะครับแต่ก็ก็ทายเลือกนะก็ต้องเลือกสักทีมหนึ่งก็ผมเอาอเมริกาแล้วกันนะครับประสบการณ์ในฟุตบอลโลกโชคโชนกว่านะครับคิดว่าเอาตัวรอดได้ก็กลุ่ม B เนี่ยผมเลือกเป็นอังกฤษกับอเมริกานะครับที่จะได้เข้ารอบต่อไปนะครับทีนี้มาดูกันที่กลุ่ม C กลุ่ม C นี่ก็จะมีอาร์เจนติน่านะครับเต็ง หนึ่งตอนนี้อาร์เจนติน่านี่หลายๆหลายๆเจ้านะหมายถึงว่าร้านรับพนันถูกกฎหมายที่เขาเป็นเต็งหนึ่งร่วมกับบราซิลแล้วนะนะครับคือ up ขึ้นมานะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปคลิปก่อนนั่นแหละผมก็เลือกอาร์เจนติน่าเป็นเต็งหนึ่งของผมนี่แหละนะครับกลุ่มนี้มีอาร์เจนติน่ามีเม็กซิโกโปแลนด์แล้วก็ซาอุซาอุนี่ขอขออนุญาตตัดไปก่อนเลยมาบอลโลกทีไรโดนยำทุกทีมรู้เวลาเหมือนกันนะครับก็ดูแล้วครั้งนี้ก็ไม่น่าไหวอะนะครับแล้วมาอยู่กลุ่มนี้ด้วยนะครับกลุ่มนี้ก็แน่นอนผมก็เลือกอาร์เจนนะครับอาร์เจนนี่เป็นบอลที่เหมาะกับทัวร์นาเมนต์อยู่แล้วนะครับแล้วครั้งนี้ลงตัวมากครั้งที่แล้วถ้าจำกันได้มีปัญหากันในทีมฮอกเก้ซัมเปาลีเอาทีมไม่อยู่นะครับแล้วก็เละเทะโดนโครเอเชียยำมาด้วยนะครับสุดท้ายก็ไปตกเพราะแพ้ฝรั่งเศสใช่ไหมนะครับแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วพวกเขาฟอร์มร้อนแรงมามากๆนะครับ คิดว่ามีโอกาสจะเก็บเก้าแต้มเต็มได้เลยด้วยซ้ำนะสำหรับอาร์เจนตินาไม่น่ายากนะกลุ่มนี้สำหรับฟ้าขาวนะครับคือต้องโชว์ฟอร์มให้มันสมกับการเป็นตัวเต็งหน่อยคิดว่าอาร์เจนเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับแต่ที่สองเนี่ยเลือกยากเหมือนกันนะเม็กซิโกกับโปแลนด์เนี่ยโอ้โหสูสี สูสีจริงๆนะครับโปแลนด์ก็แน่นอนมีเลวานดอฟสกี้ตัวดีๆหลายคนเม็กซิโกก็ใช่ย่อยนะครับแล้วเม็กซิโกนี่เป็นทีมที่ เวลามาเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมักจะทำผลงานได้ดีด้วยนะนะครับคือทำผลงานได้ดีแบบคนไม่ค่อยคาดคิดอะนะครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ยโอ้อยู่กลุ่มหนักนะนะครับแต่เม็กซิโกก็กลับทำผลงานได้ดีเพราะฉะนั้นก็ผมมองว่า กลุ่มนี้อาร์เจนที่หนึ่งนะครับที่สองนี่แบบโอ้โห ตัดสินกันด้วยภาพถ่ายจริงๆนะครับเม็กซิโกกับโปแลนด์นะครับแต่สุดท้ายก็ขอเลือกเป็นเม็กซิโกดีกว่านะครับเพราะว่าโปแลนด์เนี่ยนะครับในรายการรอบสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรหลังๆเองผลงานก็มักจะไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าเบียดเบียดกันไปแล้วเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเม็กซิโกที่เฉือนชนะโปแลนด์ได้นะครับในเกมที่ทั้งสองทีมมาเจอกันโดยตรงนะครับก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นอาร์เจนที่หนึ่งเม็กซิโกที่สองนะครับอ่ะมาที่กลุ่ม D กลุ่ม D นี่ก็คือกลุ่มของฝรั่งเศสนะครับมีเดนมาร์กใช่ไหมมีตูนิเซียนะครับแล้วก็อ้าว อะไรทีมนึงอ่ะนึกไม่ออกแล้วออสเตรเลียนะครับก็ กลุ่มนี้นี่ก็คือ กลุ่มที่ทีมที่เข้ารอบแบบมองไม่ยากมันน่าจะเป็นฝรั่งเศสกับเดนมาร์กนี่แหละมันโดดเด่นโดดเด้งกว่าชาวบ้านเขาเลยไม่น่าพลิกออสเตรเลียหลังๆก็ธรรมดาไม่ได้น่าประทับใจอะไรตูนิเซียนี่ก็แทบจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าตูนิเซียนี่มาบอลโลกหลายทีแล้วผมเห็นก็รอบแรกตลอดนะครับคือพวกเขาอาจจะเก่งในทวีปนะครับแต่ว่าพอมาเจอทีมอย่างในยุโรปส่วนมากมักเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้มันดูง่ายตรงทีมเข้ารอบเนี่ยมันน่าจะเป็นฝรั่งเศสกับเดนมาร์กนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าทีมที่เข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มอ่ะนะครับอันดับหนึ่งของกลุ่มอ่ะมันจะเป็นใครซึ่งผมในความคิดผมนะผมละเสียวๆว่าแชมป์กลุ่มมันจะเป็นเดนมาร์กด้วยนะครับแม้ว่าตัวผู้เล่นอะไรเงี้ยถ้าเรามาแบะแยกรายตัวเนี่ยโอ้โหเดนมาร์กมันสู้ฝรั่งเศสไม่ได้หรอกนะครับฝรั่งเศสนี่แต่ละขุมกำลังมันปึกๆราคาแพงๆกันทั้งนั้นใช่ไหมล่ะตัวรุกอย่างเงี้ยเบนเซม่าเอ็มบัปเป้แต่ เอ่อในตอนเจอกันที่เนชั่นลีกเนี่ย เดนมาร์กชนะฝรั่งเศสไปกลับเลยนะชนะบุกมาชนะที่บ้านด้วยนะบ้านของฝรั่งเศสอะนะครับแล้วก็นัดล่าสุดที่เจอกันเดนมาร์กก็อัดฝรั่งเศสไป สองศูนย์ คือโอเคมันเป็นเนชั่นลีกไงที่แบบคนก็แบบอาจจะไม่ได้แบบจริงจังอะไรนะฟุตบอลก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากแต่ว่า โอ้มันก็แสดงให้เห็นนะนะครับว่า เออเดนมาร์กเนี่ยเอาจริงๆเขาสู้กับฝรั่งเศสได้อย่างสบาย นะครับแล้วก็ฝรั่งเศสเองอย่างที่วันนั้นพูดไปในคลิปก่อนว่ากองกลางพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยดีนะนะครับไม่ค่อยดีคือตัวทำเกมอะไรก็ไม่ค่อยมีอ่ะจะมีโดดเด่นหน่อยก็ชูอาเมนี่ใช่ไหมนะครับอย่างกามาวินก้าเองที่ก็เป็นดาวรุ่งหลายๆคนบอกน่าจับตามองแต่ว่ากับมาดริดอ่ะคุณไปดูเดี๋ยวส่วนมากมันก็ลงสำรองนะครับลงสำรองช่วงแบบโอ้โห นาทีแบบเจ็ดสิบอะไรแล้วด้วยอ่ะนะครับก็มันผมว่าไอการที่เขาไปอยู่มาดริดแล้วไปลงสำรองบ่อยๆมันก็หยุดพัฒนาการเขาไปด้วยนะครับขณะที่ตัวรุกเองก็ไม่รู้จะลงตัวมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับฝรั่งเศสนะเพราะว่าไอ้วันที่ผมจำได้ว่าวันที่แพ้เดนมาร์กคาบ้านอ่ะวันนั้นก็มีทั้งกริสมันเอ็มบัปเป้เบนเซม่านี่ลงกันหมดเลยนะคิงส์ลีย์โกมันอะไรพวกนี้ลงกันหมดเลยก็ยังทำอะไรเดนมาร์กไม่ค่อยจะได้นะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้มาเจอกันครั้งนี้ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับแม้ว่าเดนมาร์กเองเนี่ยถ้าเรามาดูชื่อตัวผู้เล่นอะไรมาจะไม่ได้ดังมากนะครับคือถ้าคนเป็นแฟนบอล พันธุ์แท้ดูลีกอื่นๆเยอะๆก็อาจจะรู้จักกันแหละนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเอาตามตรงไปเที่ยวฝรั่งเศสมันคงสู้ไม่ได้แหละแต่ว่าเจอกันทีไรโอ้กลายเป็นเดนมาร์กในช่วงหลังผลงานดีนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ผมขอ เลือกเป็นเดนมาร์กแล้วกันนะครับที่จะได้แชมป์กลุ่มนะครับส่วนฝรั่งเศสจะเป็นที่สองนะครับนั่นหมายความว่าฝรั่งเศสเนี่ยมันจะต้องเข้าไปเจอกับอาร์เจนตินานะนะครับก็จะเป็นการเหมือนกับ rematch นะครับฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วเลยนะครับที่สองทีมนี้มาเจอกันนะครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเป็นฝรั่งเศสผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วฝรั่งเศสไปถึงแชมป์โลกนะครับครั้งนี้มาดูครับว่าถ้าสมมติมาเจอกันจริงๆนะนะครับใครจะได้เข้ารอบนะครับอ่ะเอามาสรุปกันอีกทีกลุ่ม A เนี่ยผมให้เป็นเนเธอร์แลนด์กับกาตาร์นะครับกลุ่ม B เนี่ยผมเลือกมาเป็นอังกฤษกับสหรัฐนะครับกลุ่ม C เนี่ยผมให้เป็นอาร์เจนตินากับเม็กซิโกแล้วก็กลุ่ม D เนี่ยผมเลือกเป็นเดนมาร์กที่หนึ่งฝรั่งเศสที่สองนะครับอ่ะก็ อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะครับก็สำหรับ แฟนๆทุกๆท่านก็ลองลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับว่าสี่กลุ่มแรกเนี่ย A B C D เนี่ยนะครับท่านเลือกทีมไหนกันบ้างที่เข้ารอบนะครับแล้วก็ใครเป็นที่หนึ่งที่สองนะครับก็ลองลองแสดงทัศนะเข้ามาดูนะนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วพวกนี้นะครับเพราะว่าเราพูดก่อนเกมนะครับมันก็ยังไม่ได้ลงสนามเลยแล้วจริงๆนะ ฟุตบอลโลกเนี่ยมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทายยากไอบอลทีมชาติเนี่ยพูดตรงๆเลยทายยากสุดๆนะครับมันไม่ง่ายหรอกนะครับที่เราจะไปรู้เพราะว่าบางทีมเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นไงเชื่อว่าขนาดกุนซือที่เขาทำงานจะต้องเจอกับไอ้ทีมเนี้ยบางทีมันแทบจะไม่เคยเห็นฟอร์มนี่มันก็ บอกลำบากอะหรือบางทีมันเห็นก็เห็นครั้งเดียวไปนั่งดูเกมอะไรเงี้ย บางทีมแต่ละทีมบางทีมันมีทีเด็ดซ่อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ทีมใหญ่ๆนะบางทีนักเตะที่มันดังๆมากๆเนี่ยคู่ต่อสู้เขาก็จับทางได้ใช่ไหมล่ะขณะเดียวกันไอ้พวกทีมที่มันแบบนักเตะไปเล่นอยู่แถวอเมริกาใต้แถวลีกเม็กซิโกลีกอะไรพวกนี้บางทีก็น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะคนมันไม่ไม่รู้จักอะบางทีก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงแล้วมันก็จะมีนักเตะที่มันแบบ no name no name อะก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์อะแล้วมันก็แจ้งเกิดขึ้นมาดังโพล่งมันพลุแตกขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็ทายยากอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าก็แบบมาเล่นๆขำๆกันนะนะครับลองทายเข้ามาดูนะครับว่าสี่กลุ่มแรกเนี่ยนะครับ A B C D ท่านเลือกมาแบบทีมไหนจะเข้ารอบกันบ้างนะโอ้แต่ว่าถ้ามันมาตามที่ผม กะเกณฑ์กันไว้นี่โอ้โหอาเจนจะถึงแชมป์เปล่าวะเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะต้องมาเจอกับฝรั่งเศสนะนะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้สี่กลุ่มนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตามกันต่อนะครับในสี่กลุ่มที่เหลือนะครับว่าผมเอ่อลองลอง เรียกว่าจินตนาการกันเล่นๆนะนะครับว่าเลือกทีมไหนเข้ารอบกันบ้างนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับก็จะพยายามอัพคลิปให้ได้บ่อยๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ